ลูกสูตรต้องมาครับ โอ้โห แล้วได้ด้วยด้วยยอก โอ้โห สวยจัดนะลูกนี้ โอ้โห ดึงสวยด้วย จังหวะนี้ก็ปั่นเลยซาร่า โอ้โห สุดจัดจาน อ่าก็ขอสวัสดีพี่น้องชาว eFootball ทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับผม วันนี้ก็กดเป็นอีเวนต์มานะครับ พอดีก็เป็นแดงเดือดพอดี <laughs> ก็เลย เออเอาซะหน่อยฮะอัดซะหน่อย ทีนี้ก็เสียที่ผมไม่ได้ซื้อแพ็คแมนยูมานะ แต่ผมก็คิดว่าจะจัดอยู่นะ เดี๋ยวรอ เออรอสักวันก่อน ค่อยว่ากันนะ ช่วงนี้ก็เวลาน้อยมากนะครับ แต่มันเป็นอ่าแพ็คที่เด็กผีต้องมีอยู่แล้วนะครับ อย่างเราๆนะ ก็คิดว่าจะซื้ออยู่ฮะหนึ่งพันห้าร้อยทองน่าจะยังไม่หมดนะครับ โอ้โห แล้วเป็น full ลิเวอร์ด้วย โอ้โห เสียดายจัดไม่ได้ซื้อแพ็คมาว่ะ เดี๋ยวเราไว้เล่นกันทีหลังนะ เดี๋ยววันนี้เราก็เออกดไปก่อนฮะ วันนี้แดงเดือด ลุยฮะ อ่า มาเจอกันในเกมหน่อยครับ แดงเดือดนะแมนยูลิเวอร์พูลของเขาเป็น full full team ลิเวอร์พูลด้วยนะ แต่ผมไม่ได้ใส่แพ็คแมนยูมา มีแมนยูอยู่สองสามตัวมั้ง ไปฮะ ลุยกันเลย มันจะเดือดสมชื่อเปล่า โอ้ดูเขาใจเย็นนะ แต่นี่ผมก็หายไปค่อนข้างนานฮะ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ไม่ได้เล่นเลยฮะ มาตัดได้ฮะ จังหวะนี้หลุดแล้วฮะดิวายอก อือหือบอลไม่ถึงด้วย อาโน ตัดสวยมาก อืม เราจะโดนสวนทันทีฮะ อืม ยกจังหวะนี้ เก็บได้ครับ ดีกายาวเลยครับ ขึ้นมา ซาร่าแต่ได้ ยัดหน้าเลยครับ เดบอยไขว้ให้สวยแล้ว โอ้โห จังหวะนี้ อือหือ แล้วจังหวะนี้โฉกได้ครับ ซาร่าก็หนึ่งศูนย์เลยฮะ บางโม จังหวะนี้อ่านเกมขาดครับ ตัดได้ครับ แล้วก็โดนลงโทษไปเลยครับ หนึ่งศูนย์นะ เราขึ้นนำแล้ว ออกนำเร็วครับ สิบสาม นาทีครับ เรานำ หนึ่งศูนย์ แล้วฮะ แล้วเขาจะขึ้นมาบ้างครับ ไปครับ ขึ้นฝั่งซ้ายเราขึ้นเรื่อยๆนะ คางาวะ เดบอย อือหือ นูเนส อย่างได้ เดบอย ขอลองหน่อย โอ้โห จังหวะนี้ เลเวอร์ซัน ทะลุให้กักโป โอ้โห ได้ม้วนแบบนี้ ได้ปั่น อื้อหือ เกือบเหมือนกันครับ กักโป มาอีกแล้วครับ บางโม โอ้โห แข็งแกร่งมาก เจอกับซาก้าพวดแล้ว อือหือ จังหวะนี้เคลียร์ไม่ออกก็โดนเลยฮะ โอ้โห ไปงึกงึกงักงักซะแล้ว โอ้ โดนไปเหมือนกันครับ หนึ่งหนึ่งครับ เอาใหม่ครับ ลูกสูตรครับ อือหือ ยกไม่ได้ครับ แต่ยังได้อยู่เดบอยให้ซาร่าพักได้ ซาร่าสับ อือหือ ควักได้ไงวะลูกนี้ โอ้โห ยังควักได้ ยังได้อยู่ เดียร์ เดบอย ออกมา ไว้ อือหือ แต่โดนตัดไปฮะ เขาจะสวนทันทีฮะ บางโม โอ้โห โอ้โห หลุดแล้ว โอ้โห เรียบร้อยฮะ โอ้ หลังวิ่งมั่วมาก ดูฮะ เหวอจัด เอาใหม่ครับ ลูกสูนะ ยอก พักได้ โอ้โห แตะยาวอ่ะ โอ้ แต่มันดูไม่เข้ามือยังไงไม่รู้ ไม่ได้เล่นตั้งอาทิตย์ อืม
There will be three minutes added time.
อ่ายังมีเวลาอยู่ฮะ ครึ่งหลัง แต่จังหวะนี้ค่อยมาอีกแล้ว ทำอะไรฮะ อือหือ ตัดไม่ได้ โรดี้ชนสวยครับ เดอะบอย แปะจังหวะเดียวเลยครับ แล้ว โอ้โห ข้างในมีฮะ นูเนส เดอะบอยยอร์ก หมดมุมแล้วต้องยิงเอง เรียบร้อยเหมือนกัน <laughs> ทำได้เฉยอะ ไม่มีมุมส่งฮะ อ่ะ หมดครึ่งแรกครับ เดือดอยู่นะ สองสองครับ เกมนี้ แต่เราเป็นรองค่อนข้างเยอะ ฮะ
Very much for your cooperation.
ผมแก้เกมหน่อยแล้วกันนะครับ อืม โบเว่นลงไม่ได้ครับ ต้องใช้โฟเดนนะ ก็ใช้เป็น ฮาแลนด์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราลุยครึ่งหลังครับผม ตอนนี้ สองสอง ครับ ลูกสูตรฮะ ลูกสูตรต้องมาครับ โอ้โห แล้วได้ด้วยด้วยยอก โอ้โห สวยจัดนะลูกนี้ฮะ ส่งดีและยิงดีด้วยฮะ อื้อหือ เอาละฮะ สามสอง ครับ ลูกสูตรนี้ เดไวยอร์กเท่านั้นครับที่ทำได้ครับ ตัวอื่นมันรู้สึกว่าค่อยวิ่งหาช่องไม่ค่อยดีนะ อ่า เขาจะขึ้นมาบ้างนะจังหวะนี้ กักโป ตัดได้ครับ ฮาแลนด์ให้ซาร่า เล่นกับซาร่ากระชากยาวครับ โอ้โห ดึงสวยด้วย จังหวะนี้ก็ปั่นเลยซาร่า โอ้โห สุดจัดจาน โอ้โห ลูกนี้บางโมสุดจัดครับ ป่วนเกมรับลิเวอร์พูลได้ค่อนข้างเยอะครับเกมนี้ซาร่านะ เด่นจัดเลย เอาแล้วเขาจะขึ้นมาบ้างครับ ตัดได้ครับ ตอนนี้ สี่สอง แล้ว อือหือ แต่หลังผมนี่วิ่งกันว่อนเลยฮะ อือหือ แล้วพลาดแล้ว โอ้โห แล้วให้โล่งเลยนูเนส อือหือ ข้ามคานไป ไปค่อนข้างเยอะเลยครับ ขึ้นมาอีกครั้งครับ เลสเตอร์ นูเนส โอ้โห เล่นกับ อาริสเตอร์ โอ้โห จังหวะนี้ต้องเคลียร์ ฮาแลนด์มงได้ ซาร่าแปะไปครับ ซ้ายโล่งแล้ว ซ้ายโล่งแล้ว โฟเดน โอ้โห พลาดครับ แต่ยกเข้ามาจุดนัดพบ อืม ไม่ได้ฮะ อ่านเกมขาดครับ อลิสันเบเกอร์ เราจะสวนทันทีฮะ เกมเร็วมากตอนนี้ ตัดได้อยู่ฮะ สาดยาวขึ้นหน้าเลย
Two added minutes has been indicated.
แย่ได้ฮะ ซ้ายมี มาทั้งแผงฮะ รอซาก้า ยอกแตะให้ซาก้าได้ตั้งป้อมแบบนี้ฮะ ซาก้า ไม่ถึงฮาแลนด์มา แล้วก็จบเกมฮะ เก็บชัยชนะไปได้ครับ สี่ประตูต่อสองครับ อย่างเดือดฮะเกมนี้ฮะ แต่ช่วงหลังๆเออจะมีเวอร์หน่อย <laughs> แต่ก็ยังทำได้ฮะ นานๆทีฮะ อาทิตย์ละเกม ประมาณนี้ฮะ ถือเป็นเกมที่เดือดพอสมควร นะครับเกมเล่น
Volunteers for each
อ่า เร็วมากเลย
please report to the staff room immediately.
ก็เหมือนเดิมครับ ใครที่ชอบคลิปประมาณนี้ก็กดไลค์กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนแล้วกันครับ